ค่ะมากินตำหัวผักน้ำแม่น้อยจ้ะตำหัวผักพริกแห้ง เนื้อสวรรค์นะคะเนื้อสวรรค์ทอดใหม่ๆเนาะข้าวหุงฮ้อนๆบ่มีหยังมากมายจ้ะมื้อนี้เมื่อยเมื่อยพี่น้องเอาผักมีเท่านี้ละจ้ะซ้ำเห็นนะจ๊ะเนาะโฟกัสกันที่อาหารกหน้าตาก็น่าจะโอเคน่าจะกินได้น่าจะกล้องจักชัดบ่ชัด แม่น้อยเมื่อยหลายตาฟางนะคะตอนนี้ เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังว่าเฮ็ดหยังแหน่นะคะมื้อมื้อนี้ ถ่ายไว้แน่นะคะเพราะว่าหิวอีหลีขอโทษหลายๆจ้ะ มาเลยจ้ะ มาเด้อ หิวหลายมื้อนี้ อันเข้าคาบแรกตอนสี่โมงครึ่งสี่โมงแลงนะคะ เฮ็ดหยังอยู่วะติเมี้ยนบ้าน เนื้อสวรรค์ใส่เม็ดผักชี สดเอาตำบักหุ่ง หิว ตำบักหุ่งปลอม หัวผัก อืม ทับกันก็ได้ เมื่อนี้ เมี้ยนบ้านตรงหลังบ้านนะคะ เขาให้ เอาของออกจากหลังบ้านให้หมด เขาจะมาทาสี หลังบ้าน แม่น้อยก็เลยต้องเมี้ยน แม่นหน้าต่างห้องนอนเจ้าของ หน้าต่างหลังทีวี หน้าต่างของพ่อใหญ่ เก็บบางอย่างทิ้ง เอาอัน ผักหัวเสือไปไว้ห้องนอนพ่อใหญ่ เอา หัวเสือ ไปไว้หลังทีวีร่วมกันกับต้นบักกูด แหน่จนบ่มีหม้องวาง ย้ายต้นผักบุ้ง ไปใส่หน้าต่างห้องนอนแม่ไหย่น้อยไว้ โยกลังดำใหม่ ลังดำใหญ่ ผู้เดียวเจ็บแอวแห้ง ของในหันก็หลาย เรียกว่าสิเก็บออก โอ้เอาเอาพอสิได้อยู่ว่าซั่นเลยตัดสินใจยก เจ็บแอวเจ็บแผลผ่าพร้อมบัดนี้ ยกมาไว้ไสติ ยกมาเทิร์นไว้เทิงโซฟา ในห้องรับแขก แล้วก็เอาลังโฟมอีกสองลังไปเทิร์นเทิงลังใหญ่อีก ยกลังปลาแดกไปไว้ในห้องนอนเจ้าของ เจ็บแอวแอวลั่นกึกบาดเศร้า ไปนั่งเซามีแฮงอยู่เตียง โดนเติบ มาเฮ็ดคลิป ปลายี่สกแม่น้อยว่ามันปลายี่สกหั่นล่ะ ซื้อมาจากห้างแขก ตัวสองโลกว่า เฮ็ดคลิปแล้วก็เฮ็ดคลิปปลาแล้วแล้วก็ มาทอดเนื้อพอดีเนื้อแห้ง หุงข้าวไว้ แล่นไปอาบน้ำ อาบน้ำแล้วแป้งกับผ้าได้ทาครีมยังบ่ได้บ่มีหยัง สวมเสื้อแล้วมานั่งกินข้าวเลยหิวแห้งหลาย หมดมื้อ เมียนผู้เดียวเนาะ ค่อยเฮ็ดไปเมื่อยก็เซาก่อนจั่งซี้นะ นี่พอแล้วยกบ่ได้ เราก็บ่สำบาย ที่จริงเขาให้เก็บอัน หลังจากวันที่ยี่สิบสามไป เนี่ย มีเวลาอยู่อาทิตย์หนึ่ง แม่น้อยก็เลยว่า แน่แน่แน่เฮ็ดไปโลดปะ คัน ช่วงไปหาเลาะอยู่นอกบ้าน เขามาให้ยกออกคนใหญ่ก็ยกบ่ได้อีก มาเฮ็ดซะแล้ว เขายังไม่ได้แจ้งมื้อได้ว่าสิทามื้อใดแต่เขาบอกให้ออก ให้เริ่มขนออกหลังจากวันที่ ยี่สิบสาม เดือนนึง ทาสีหลังบ้าน ระเบียง ถ้าเสร็จแล้ว ย้ายของไปขึ้นเสร็จ ลงไปเมียนห้องอีกข่อยทั้งใจ เขาสิสร้างห้องเก็บรถ ห้องเก็บจักรยาน เขาหาจักรยานออกอีก แต่ว่าเขาเฮ็ดหลังบ้านก่อน ไล่ไปทีละหน่อย เขาก็จะแจ้งมาเป็นระยะระยะ ให้เฮาตัดเอาออกค่ะนะ อืมเอาคักๆเลยวะ ผักกำลังงามๆพี่น้องเอ้ย ตัดใจ ผักในลัง สี่ลังที่ได้ลงไปแล้ว คันฮอดเวลาเขามาไว ผัก อืม แรดิชที่แม่น้อยเอาลงไปนั่น กินบ่ทันก็หมดซุอย่างล่ะ แรดิช คะน้า บักพริก โหระพา กะเพรา ผักชีลาว ผักชีไทย เอเล่เลย เอเล่แม่ใหญ่สอนว่าซั่นเถาะไป คันเอาไปไว้หลังบ้านลูกชายบ่ได้ ใส่แม่พินขนไปหมด ปีนี้บ่ต้องปลูก มันเลยเวลาแล้ว จักเขาสิทาแล้วยามใดอีกบาดนี้ ว่ามีวี่แววว่าเขาสิเฮ็ดมาก่อนนะ เขาบ่บอก เขาเพิ่งมาแจ้งหนังสือเพิ่งมาฮอดมื้อวาน บ้านมื้อวานนี่ เก็บเงินเพิ่มอยู่เลยจ้ะ ทาสีเนี่ยเก็บเงินเฮารายเดือนเพิ่มอีก บ่แทงจ้ะ
I must go back. Send post. I forget this jävla Rasse. You have taken inside everything.
Everything.
Mm. You see, see here, <coughs> have the ice cream.
Uh, I see. Kan inte sen i starta oj.
Nej.
De stäng.
Se tömma lådan klockan två.
Aha. Du måste.
If I send nu, maybe come tisdag.
Mm, mm.
Nej, it's okay, but I don't. Jävlar.
อย่าจมให้คิดเอง อารมณ์เสียให้เจ้าของ สมน้ำหน้าบ่ ไปซื้อของ ได้แต่ของ ลืมส่งจดหมาย อยู่ในห้าง ลืมส่งการ์ดอวยพรให้แม่ใหญ่เก่า วันเกิดเขา สูบยาแล้วสิไปไหมว่าซั่น เอาแต่เจ้าแล้วเจ้าลืมเนาะ ของข่อยข่อยแล้วแล้วไหม ก็คือของขวัญมาให้จากในเรือแล้ว มื้ออื่นเขาเอาไข่มาให้ก็เดให้จืดโลดจบ พ่อใหญ่ส่งเป็นบัตรอวยพร แม่น้อยซื้อเป็นไวน์ลังหนึ่งให้เลา พอมื้อวันเกิดแม่ใหญ่น้อยเลาก็เอาเหล้ามาไว้ให้ แต่ว่าเลาเอา เราส่งบัตรอวยพรมาก่อน เดี๋ยวจั่งเอาเหล้ามาไว้ให้มื้อแม่น้อยไปโรงเรียนลบมา ที่จริงมื้ออื่นนี่เขามาเดให้เขาก็ได้แต่ว่าเพิ่นอยากส่งให้เขาได้รับอยู่บ้านมื้ออื่นเช้า เพิ่นก็เลยต้องแล่นไปมื้อนี้ตอนแลง แล้วมันทันก็เขาไปส่งของมื้ออื่น อันอยู่ห่างกันจักโลพี่น้อง อยู่ห่างกันสิบเอ็ดโล บ้านน่ะ บ้านแม่ใหญ่ใหม่กับบ้านแม่ใหญ่ บ้านแม่ใหญ่ใหม่กับบ้านแม่พิน อยู่แยกทางเดียว อั่น ไปตรงทางเส้นเดียวกันแต่ว่าถ้าเลี้ยวขวาไปบ้านแม่ใหญ่ใหม่ เลี้ยวซ้ายไปบ้านแม่พิน แยกเดียวกัน แซ่บแซ่บ มื้ออื่นตลาดนัดเด้อจ้ะ มื้ออื่นไปโรงเรียนแล้ว สิเลาะตลาดนัด เทื่อมีหยังมาพี่น้องเบิ่ง เทื่อบ่มีก็กลับบ้านไวมื้ออื่น พอดีมันอยู่หน้าโรงเรียน อิ่มน่ะ เบรกไว้ก่อนแล้วมากินใหม่ เพราะมันหิวแฮงกินทีเดียวบ่ได้มันจุก กินฟ้าวบ่ได้ เอาเอาฟ้าวหลายทั้งไอทั้งฮ้อนเนาะ ไปฮอดไปรษณีย์ลืมส่งจดหมายอยู่ในห้างเขาจะมีไปรษณีย์นะจ๊ะอยู่สวีเดน มื้อนี้เป็นวันจ่ายตลาดเพิ่นนะพ่อใหญ่เพิ่นสิซื้อกับข้าวทุกวันพฤหัส ถ้าแม่น้อยขาดเหลืออิหยังแม่น้อยก็สิบอกเพิ่นซื้อให้มาให้ บางทีแม่น้อยก็ซื้อมาแต่โรงเรียน มื้อนี้เพิ่นบ่ได้บอกเลยมื้อนี้เพิ่นซื้อหอมแดง กระเทียมหอมหัวใหญ่ ไอศกรีมมาให้เมียรสที่เมียมักกิน บักนาว มะเขือเทศน้อยว่าเมียบ่บ่เห็นเมียซื้อแสดงว่าเมียบ่มีในร้านแขกว่าซั่นว่า ให้ดอ
Hello.
ถามเมียว่าเอาเนื้อเอาหมูบ่บ่ ข้อยเต็มอัญะเลยอาหารข้อยเดี๋ยวนี้
Ah.
อืมให้ดอ
Hello.
เนื้อนี่เดี๋ยวหน่อย <coughs> แม่น้อยก็จะเอาใส่ในช่องฟรีซไว้ยามอยากก็เอามาเวฟกินนะจ๊ะ เฮ็ดหลายไว้ก็บ่มีปัญหา ทอดสุกแล้ว เข้าไมโครเวฟ ปึ๊ดเดียว เก็บใส่ช่องฟรีซแพ็คเป็นคาบเป็นคาบไว้คือเก่าน้อยไม่น้อย บ่มีสิ่งของ เดือนหน้า แล้วจะไปเดือนนี้ ไม่ได้ไป เมืองหลวง ไม่ได้ไปเดือนหน้านะจ๊ะแต่จะไปแน่นอนเพราะว่าได้ตอบตกลงทาง YouTube ไปแล้วนะคะ YouTube Event เขามีอีเมลมาเชิญ ให้ไปร่วมงานนะคะที่สต็อกโฮล์ม แม่น้อยได้ตอบรับไปแล้วนะจ๊ะ แล้วก็บอกพ่อใหญ่แล้วเรียบร้อย แล้วแค่สิไปจองตั๋วรถนะคะเช้าไปแลงกลับ แม่พินไปแม่ปูไป สองคนนั้นบ่รู้เรื่อง แม่น้อยเลยส่งข้อความไปถามมื้อเช้าไปบ่สูว่าซั่น ไปไสละยายว่าซั่นว่า เอามึงบ่ไปนำกูแหละงานอีเวนต์ YouTube เขาเชิญ โอ้ยไปได้อยู่บ่ยายไปได้ นะ จัดการกรอกตามที่เอ้ยบอกว่าซั่น ส่งไปให้ ไอ้ปู ไอ้ปูกรอกเป็น แม่พินเฮ็ดบ่ได้ แกไม่ต้องนั่นหรอกแกเตรียมตัวไปอย่างเดียวกระจายเงินค่ารถและเตรียมชุดไปแค่นั้นเอง นั่นแหละว่า แกกับผัวแกถ้าผัวแกให้ไปก็โอเค แต่ พี่จัดการ กดอะไรให้แกเรียบร้อยแล้วช่องแกนะไม่ต้องห่วง พี่ยืนยันอีเมลไปแล้วแล้วก็มันตอบรับมาแล้วด้วย พี่น้อยต้องเอาอีเมลหนูไปด้วยนะเพราะว่าหนูจำไม่ได้เพราะว่ามันเวลาไปงานเขาให้ไปถึงงานเขาให้เอา อีเมลช่องเฮาไปยืนยัน ไปกดเขาอีกทีนึงสินะ โอ้ยพินมึงไม่ต้องเตรียมอะไรไปหรอกกูเตรียมให้มึงหมดแล้วมึงบอกมึงเตรียมแต่ตัวไปเถอะ <laughs> สงสารนาง ไปเถอะกูทำไว้ให้มึงหมดแล้วกูส่งใบอะไรให้เรียบหมดแล้วสันว่า เพื่อใช้ก็อยากให้ไปนั่งสงสาร พอนั่งคือบอกบอกเครียดนะ อย่างที่ไม่ได้ไปอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ก็สงสารเรา เพราะว่าคนบ่ได้เบิ่งหมดนะแม่น้อยก็เข้าใจอยู่เพราะว่า อาการของแม่พินแม่น่าสิว่างไว้นี่ แม่น่าสิกินอีกอยู่ค่ะมันเพิ่งหาโมงแลงดึกๆก็ต้องสิได้กินอีกเพราะว่าหิวข้าวกินยังบ่ทันได้อิ่ม กินเอาแบบว่า ให้ท้องมันได้เฮ็ดงานก่อนอาหารคาบแรกนะมื้อนี้